บอกมันไปก่อนว่าที่หนึ่งในเอเชีย
<laughs> Number one in Southeast Asia.
ดาร์คโคเวอร์
เดี๋ยวผมเล่นมิดให้
โอ
Barrier created.
เอมาเอมา
Here.
โอเมนโดนไปนัดหนึ่ง โอเมนโดนคอนัดหนึ่ง
ฮ่าฮ่า ถ้าจะเจ็บหน้าดูใช่ไหม พี่ตาผมบอด ข้างบนก็มีอ๋อข้างบนตายละ
รู้เรื่อง ข้างบนมีอีกมีเลส
นี่ดีกว่า เจ็บ หัวแตก
ไปดรอป
Spike down A.
Spike spotted A.
เอ้าเชี่ยหัวแตก
Reloading.
อะไรวะ
For you.
แต่ที่ว่าไปดูเล่นเมื่อกี้
Reloading.
One enemy remaining.
Imposter kill.
ตัวท้ายอะ
I suck.
<laughs>
ผู้หญิงอีกแล้ว
เห็นไหม
ผู้ชาย
อุ้ย
เอาพี่เอาเลยจังหวะนี้เอาเลย
เกิน
มันผู้ชายกูไม่ได้ยินตอนที่กูออฮิวมันเออ
ต้องเอา ใช่เหรอ
เอาเหรอ จบแล้ว
มันทำเสียง
มันเอาเมียมาพูดเปล่า
มันแน่น ที่จะล่อเมียไอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
กูว่าใช่แล้ว
Wall raised.
อุ้ยอุ้ยเวนดอล
เฮ้ยแม่นว่ะแม่นว่ะเฮ้ย
ขึ้นห้องอะไรทุกอย่างห้องเสียว
หัวแตก
ไปครับ
บนมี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 
ให้กูฟังมันบนมิววะ
One enemy remaining.
คิวจอยคิวจอยเจ็บ ไม่รู้บอกทำไม
สวยครับ
ไอ้เหี้ยมีปืนดีๆกูเก็บบ้างไหมเนี่ย ไม่กูตาย
เทนเดนเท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 น
กูตาย แล้วขอบันดอลหน่อยดิ
บอกเหตุผลว่า20 ข้อทำไมกูต้องให้
ไอ้เหี้ยมันคูซูวินนะ
<laughs>
มึงเป็นใครเนี่ย
Son of she อ้าวกดผิด
อ้าว
นี่แม่นด้วยเฮียเอาไงอะ
เอ้ยมีปืนตรงนั้นแหละขอไปเก็บก่อน
นี่ของจริง
เจ๊กูอยู่นี่นานไหมเนี่ย
โอ้สบายจริง
ดูเจ๊ มันคือลงอย่างนี้ โอเคปะเนี่ย
อุ้ย
You pro baby
Triple baby เสียงให้เสียงมันต้องมา
โอ้เจ๊ไม่ทำมาหากินเลย
Reloading.
กินแมลงกินแมลงนี่ไง
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
มันใจร้ายจังวะ มึงยังดูดิพวกป่าเถื่อน โอ้พวกป่าเถื่อน
Spike planted.
โอ้พวกป่าเถื่อน กูได้เล่นต่อเฉยเลย ปืนกูไม่มีปัญหาไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อ๋อไปมั่งใจ
กินแมลงกินแมลง
โอ้ เสียงโคตรแน่น ทำไมมันลงทำไมมันลง ข้างล่างวะ อ้าว
เขาไม่รอเหี้ยอะไรเขายิงกูเลย
โดนนั่นหนึ่งโดนนั่นหนึ่ง
You will not kill my ally.
อ้าวเหี้ยแม่งได้เล่นต่อเฉยเลย
Fire in the hole!
Spike down A.
เกมใจเย็นไอ้สัตว์
1 hour later.
One enemy remaining.
Give me it.
Spike down A.
Give me it.
จริง
You.
Thank you baby
Here.
ก็ มา
ของเป็นล้านเลยไอ้สัตว์
กูชี้แกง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 
อู้น้ำเปล่าไม่ขาย
แตกหนึ่ง
กูชี้แกงกูชี้แกงกูชี้แกงมันอยู่นี่ ไล่ได้พี่ไล่ได้
เต็มตากูเลย
พี่ผมแฟดให้เอาไปต้องอะ
เดี๋ยวดูให้
กูบน
One enemy remaining.
ตาย
อุ้ยเจ็ดกูละ
อ่ะไอ้เหี้ยกูตาบอดโดนด้วย
จุบจุบ
จุบจุบเฉย
Wonderful Wonderful Doctor Who
พี่เคยเห็นตัวเองมาอยู่ใน YouTube ป่ะพี่ อ้าวเฮียพี่ไม่ตอบกูเลยครับ
อ้าวอยู่ปะเนี่ย
อ่าฮะ อะไรนะ
พี่เคยเห็นตัวเองไปอยู่ใน YouTube เปล่า
เย็ด
ไม่ผมพูดแค่ผมพูดเฉยๆพี่
เอาเรื่องว่ะ
กูเฉยๆไม่ได้หรอก โคตรเหี้ยเลย
เออผมพูดเฉยๆพี่ไม่มีอะไรหรอก
คือจอสองนัด
Enemy spotted A. Wall raised.
Surprise, motherfucker.
อ้าวแม่งจูบกูแล้ว
โคตรโหดไปดู
Spike down A.
ยิงโดนหัวแม่งนะเมื่อกี้
Thank you, thank you.
เป็นล้านเลย
ทูแฟงทูแฟงเจ๋งไอ้เจ๋ง
Player standing.
เอ้ยแรก
นี่นี่นี่ดูพี่ชายกูเองดูนี่นี่
ไม่ได้มุก ไอ้เลยซ้ำ อ๋อเรามีคนกันคนหนึ่ง บอกเลย
โอเค
คนที่มาแฝงกันหมด
ป้อมคิวจอยแตก
ปอมปอลอมปอมปอม
สวยพี่สวยแบ่งกันคนละคิวสองคิวสวยพี่สวย
เนี่ยไม่มาอีกแล้วไอ้เจ้า ยืมมายืม
สวยพี่สวย
อยากจะ ยิงมันหรอกนะ
Remaining.
ไปไปแพนแพนแพนไป พี่เหลาแม่งดิพี่
เหลา
โอเคน้อง
เหลาแม่งนี่เหลา
Flawless.
โอ้ยนี
เอ้า ไม่ไหว่เลย
ไม่เล่นเลย
มีทองแม่งครับผม
ไม่ไหวไม่ไหว
I got the spike.
เดี๋ยวเบา
มึงฟังเพลงแล้วมันเจ็บทำไมเนี่ย
อุ้ยเฮียแม่งยิงกูได้สัตว์ป้อมแม่งมหัศจรรย์ในสัตว์
อยากนอน
ๆนัดหนึ่ง
เนี่ยวะเนี่ย เอ้าอยู่ข้างบนเหรอ มองไม่เห็นเลยเนี่ย
อุ้ย
นี่ทิกดีว่ะ
Wall raised. Reloading.
หัวแผนสีสัตว์
แพลนแพลนแพลน
เอ้า เฮีย มึงเซ็ตให้อย่างดี
Last player standing.
โอ้ยยิงงี้เลิกเล่นไอ้
ดอดซ้ายดอดขวา
พวกน้องอยู่ปอไหนนะ
อยู่ป.3 นะพี่
ม.4
โอ้ย
อนุบาล 3ครับ
อยู่ป .3 ครับ
เดียวนอนเนาะ แปดแบกอู้มหัวขาว แปะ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  แปะแปะแปะ จะแตกให้มึงไหมเนี่ย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
คิวจอยเหรอ
เปิดประตู เออคิวจอยนั่นแหละป้อมมันนั่นแหละ
เฮียแม่งไม่มีมุกเลยเว้ย
เย่เย่ตายแล้วสนุกจังเลย
มีเลน่า นะมีเลน่า
One enemy remaining.
เลน่าเลน่าเลน่ารัดวัน
เหลาแม่
เหลาไม่ได้เฮียมันมีอันติไอสัตว์อย่าไปเล่นกับมัน
เอามือตีอยู่
อุ้ย
Plan, plan, Omen, Omen, go B plan.
โอเมนโอเมน น่าสงสารจังหนู แผนแบบรีบ
เฮ้ยหลังกู
ๆ easy man
คนนี้ของจริง
แน่นอนนะพี่
โอ้ยเนี่ย
ของจริงของจริง
โอ้ยลูกตาย
ล้อเล่น <laughs> เล่นดีตานี่แหละตาหน้าเลิกคุยไอ้เหี้ย
มึงดู phoenix กูดันแล้ว
เข้าหัวไปนัดเดียว
ดูอะไรกันเนี่ย
Enemy spot here. Good attempt.
มีสปอตเฮีย หมากินที่
Plant the spike.
One enemy remaining. Long.
อุ้ยสว่างเจิดจ้า
โทษพี่
เดินมา
โอ้ shit man โดนลุมได้เข้าได้นะเข้าได้นะ มันอยู่อะไรวะ kitchen อะ kitchen สองตัว
บอกมันไปก่อนว่าที่หนึ่งในเอเชีย
<laughs> Number one in Southeast Asia
ไอซื่อ
ผมไป plant นะผมไป plant B นะ
ไปกับมึงแล้ว ของสมมติก่อน
Come
on, let's go!
จะโดนสองนัด
One enemy remaining.
ถ้าใครมันโยนปืนใส่กูวะ
Your duty is
เออ
มึงขึ้นไปได้ไงก่อน ไม่มีเสียงเลย
ก็ว้าขึ้นไปไงมึงถามแปลกๆเนาะ
เมื่อกี้เลสนะไอ้เหี้ย
อ๋อใช่เหรอ
เออ อีเลส นั่นโอเมน
อะไรขวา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 
One enemy remaining.
You will not kill my ally.
แหวะ ขอได้ป่ะเจ๋งขอได้ป่ะ
เอานึกว่าขอปืน นั่นนะตรงนั้น
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ไหนจริง
อ้าวเชี่ยโดน ยิงเล่น
Attackers win.
GG GG ครับทุกคน